ราดน้ำปลาร้าไป นี่ฮะ ข้นมากปลากระพงทอดน้ำปลาอ่ะเดี๋ยวเฮียกินแบบนี้เลยแล้วกันนะ มาทั้งทีแล้วต้องอย่างนี้ซ้อนๆอย่างนี้เลย คือตอนนี้เฮียกินไม่สนใจลูกเมียแล้วอะ อ่าสวัสดีครับผมบาส BBmemory นะฮะวันนี้เรามีกินนอกสถานที่นะครับพอดีเฮียไปทำธุระแถวแจ้งวัฒนะแล้วนึกขึ้นได้ว่ามีอยู่ร้านหนึ่งเนี่ยที่เฮียเคยไปกินมาแล้วนะครั้งหนึ่งและอร่อย บีบี ปิงปิง <laughs> เดี๋ยวเจอที่ร้านเลยฮะไป มาถึงแล้วครับผมร้านตำยี่สิบฮะวันนี้นี่ มากันหมดเลยเมนูเขาเยอะมากอะดูดิ เยอะมากอะเดี๋ยวหลายคนจะสงสัยว่าทำไมถึงต้องชื่อว่าร้านตำยี่สิบเพราะร้านเขาเนี่ยส้มตำเริ่มต้นที่ยี่สิบบาทนะฮะไม่แพงมากเท่าไหร่เฮียสั่งมาหมดเลยนะทุกอย่างเลยเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้จะอลังการแค่ไหนคือสั่งมาเหมือนโมโหหิวอะไม่รู้วันนี้จะกินหมดหรือเปล่านะตอนนี้คือหิวมากแล้วเนี่ยมาร้านตำยี่สิบก็ต้องกินตำยี่สิบก่อนนี่ ตำสิบบาทนี่ไปกินที่อื่นเลยนะ <laughs> ที่นี่เริ่มต้นที่ยี่สิบนะนี่ไม่ตำซั่วยี่สิบนะครับโอ้โหกลิ่นปลาร้า กลิ่นปลาร้าคือหอมมากอ่ะ ข้นมาก แซ่บอันนี้ไม่ได้เวอร์นะคืออันไหนที่ไม่อร่อยเฮียก็จะบอกว่าไม่อร่อย อันไหนที่พอกินได้ก็บอกพอกินได้แต่เนี่ยที่กินผ่านๆมาเนี่ย คือถูกปากหมดเลยอะร้านเนี้ยชอบอะ ชอบที่สุดคือน้ำแบบน้ำปลาร้าของเขาอะ ซดเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อ โอ้โหที่มาวันนี้เนื่องด้วยนี่เลยตำยำลาวปูไข่ดองแซ่บจ้วงเลยนะมีหลายกล้องวันนี้พัฒนาคือเนื้อไข่เขาแบบแน่นมากส่วนใหญ่จะเป็นน้ำปลาร้าทั้งหมดนะที่นี่ชัวร์มากเลยเนี่ยไป อืม สั่งอีกได้ไหมเนี่ยไข่แน่นมาก อร่อยมากอันเนี้ยปูปลาร้ายี่สิบบาทไม่แพงเลยเดี๋ยวนี้หายากนะร้านส้มตำที่แบบยี่สิบบาทอ่ะ อืม ปลาร้าเขาดีอ่ะ อืมยำลาวแซลมอนสไตล์เฮียต้องกินน้ำก่อน อืมมากินไหม อร่อยมากอ่ะ อืมชัวร์มากเลยเนี้ยมาทั้งทีแล้วต้องอย่างนี้ซ้อนๆอย่างนี้เลย <laughs> สามสี่ห้าชั้นเลยเนี้ย นัวมากเลยแซลมอนสดชื่อร้านตำยี่สิบอยู่ซอยแจ้งวัฒนะสิบสี่นะฮะแจ้งวัฒนะสิบสี่ต้องมาโดนนะร้านนี้อร่อยจริงนี่ไปฮะ อร่อยอะ ปลากระพงทอดน้ำปลาอ่ะเดี๋ยวเฮียกินแบบนี้เลยแล้วกันนะ มันดูเถื่อนไป ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดไปแล้ว ปลากระพงเนื้อสดมากหอมมาถึงนี่เห็ดออรินจิทอดน้ำปลาไม่ได้สปอนเซอร์นะฮะกินเสียตังค์นะครับวันนี้อยากกินร้านนี้มากจิ้มกับซีฟู้ดเขา อืม หอมน้ำปลาแล้วแป้งกรอบมากได้ยินเสียงไหม อันนี้อร่อยเลย นี่ฮะผัดหมี่โคราช กลิ่นซีอิ๊วเป็นผัดหมี่ที่มีกลิ่นซีอิ๊วเยอะหอมอร่อยเอาไก่ก่อนดีกว่านี่ฮะ อือหือ โคตรอร่อย ตำยำลาวซั่วเจ้าสมุทรโอ้โหชื่อยาวมากเขาบอกว่าใครที่มาร้านตำยี่สิบต้องสั่งอันนี้ฮะ มีหอยแมลงภู่ มีกุ้งนะฮะคล้ายๆกุ้งแช่น้ำปลาแล้วก็มีปูม้าด้วยสามอย่างแล้วมีตำซั่วอยู่ตรงกลาง หอยแมงภู่อ่ะตัวประมาณเนี้ย ใหญ่มากรู้สึกว่าพริกจะร้อนแรงมากตรงเนี้ย ใส่น้ำปลาร้าไปเลยชัวร์มากอันเนี้ยไป หืมหืมเนื้อใสมากขออีกอันนึงไม่ไหวอ่ะอร่อยอ่ะคือตอนนี้เฮียกินไม่สนใจลูกเมียแล้วอ่ะ ปล่อยก็ฟรีสไตล์กันไปก่อนเลย ถ้าไม่ดัดฟันนะจะกัดแบบอันนี้ต้องดูดเอา นี่ฮะกุ้ง อร่อยตำยำซั่วหอยนรกอันนี้หลบไปก่อนเจ้าสมุทรหอยกำลังมาหอยแครงกำลังมา เนี่ยหอยแครงเขาอะตัวใหญ่มาก ชัวร์มากไป หืมหอยแครงตัวใหญ่มากอะมะ สดมากขอไม่ไหวขออีกอันนึง ไป อร่อยอะ เดี๋ยวค่อยกลับมากินต่ออันนี้ใครมาที่เนี่ยก็ต้องสั่งเหมือนกันเมี่ยงหมูกรอบก็มีผักมาแล้วก็มีหมูกรอบนี่ฮะขอกินหมูกรอบดูก่อน หืมหมูกรอบมากเมื่อกี้เฮียกินแล้ว ใส่ไปในผักเลยฮะอืม แล้วก็หมูสักชิ้นหนึ่ง อืม คำแรกยังไม่ถึงหมูกรอบหมูกรอบอยู่นี่ นัวดิ อืมอืม ว้าว อืม มาถึงนี่เลยแจ่วฮ้อนหมูน้ำแกงจะเหมือนแบบป่าๆขอยืนเลยแล้วกันนะ ใส่นี่ก่อนเลยผัก นี่นี่ ใส่เลยผักเขามีเยอะมาก ใส่ก่อน อืมวุ้นเส้นปิดฝาก่อนรอมันสุกสุกแล้วล่ะโอ้โหดู แจ่วฮ้อนหมูนี่ ลงไปเลย ละมุนมาก นี่ มากินไหมแจ่วฮ้อน อย่าบอกนะนี่ป้ากินคนเดียวหมดเนี่ยจริงปะเนี่ย อือหือร้อนมากขออีกรอบหนึ่ง ยางยางเป่าก่อน หืมน้ำจิ้มแจ่วฮ้อนคนพูดถึงกันเยอะมาก นี่ น้ำจิ้ม บอกเขาซื้อกลับบ้านเลยวันเนี้ย หนักขึ้นมาอย่างนี้เลย น้ำจิ้มอร่อยมากอะ น้ำจิ้มแจ่วฮ้อนชัวร์มากเลยวันนี้ น้ำจิ้มเขาเด็ดมากตำยำลาวซั่วเจ้าสมุทร ขอย้ำอีกสักรอบหนึ่ง อือหือต้องสั่งอ่ะอันเนี้ย อืมยังไม่ได้กินเลยอันนี้ยำลาวซั่วกุ้งสด ตำยำซั่วปูม้าปูเป็นปูฮะราดน้ำปลาร้าไป นี่ฮะ อืม คือปูเขาสดมากดูสีใสๆเลยอะ หัวใจสี่ดวง เอฟ โฟร์ เดี๋ยวหลังจากนี้เฮียจะซัดให้หมดเลยแล้วกันสำหรับวันนี้มาที่ร้านตำยี่สิบซอยแจ้งวัฒนะสิบสี่ไม่ผิดหวังเลย นี่รอบที่สองแล้วนะรอบแรกยังไม่จริงจังเท่านี้นะแต่รอบนี้เฮียแบบจริงจังมากเลยเฮียรู้มานะเมื่อก่อนอะร้านนี้เป็นแบบร้านรถเข็นอะตำส้มตำยี่สิบบาทจากร้านรถเข็นอะจนทุกวันนี้เป็นแบบนี้ถ้าของไม่อร่อยจริงไงเฮียว่าอยู่ไม่ได้จนถึงทุกวันนี้ของเขาดีจริงและสดด้วย ไม่สะดวกมาที่ร้านนะสั่งแก๊ปก็ได้โทรสั่งก็ได้หรือว่าเปิดใน ไลน์ แก๊ปอะ ขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตอนนี้ด้วยแล้วกันนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เฮียด้วยแล้วกันนะฮะ คลิปหน้าเฮียจะกินอะไรจะนั่งกินอยู่บ้านหรือไปกินที่ร้านข้างนอก ค่อยว่ากันแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับผม อร่อยมากกินต่อเลยแล้วกัน